เหมือนกันยังไงศาสนาอื่นเขาเป็นเรียกว่าอัตมัน ปรมาตมัน เพียงศาสนาพุทธพุทธศาสนาเท่านั้นที่เรียกว่าสุญญตา อนัตตา เนาะ เพราะงั้นศาสนาพุทธเนี่ย นะ ถึงเป็นศาสนาที่โดดเด่น ทำลาย กิเลสทำลายความเชื่อ ทำลายทิฏฐิ นะ คำพูดคำสอนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เรียกว่าเป็นสัจธรรมไม่ใช่ความเชื่อ นะ เดี๋ยวจะอธิบายคำว่าปรมาตมันอัตมันบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ มหาอัตตานี่ปรมาตมันอัตมันเรียกว่ามหาอัตตาอัตตาใหญ่ เหมือนเราทำความดีถึงขั้นสูงสุดนะ ตายไป ก็จะไปรวมอยู่กับ พระเจ้ากับสิ่งที่เรานับถือเรียกว่าอาตมันมหาอัตตา หรือปรมาตมันนั่นคือศาสนาอื่น ศาสนาคริสต์ก็ไปรวมอยู่กับพระเจ้า ศาสนาอิสลามก็พระอัลเลาะห์ไปรวมอยู่ที่นั่นเนาะ ศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูก็ไปรวมอยู่กับพระศิวะ แยกนะ มีเพียงศาสนาพุทธหรือพุทธศาสนาของพวกเรานี่แหละที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นสุญญตาเป็นอนัตตา นะ และหลวงตาจะมาย้ำเรื่องว่า พระธรรมคำสอนนี้เป็นสัจธรรมไม่ใช่ความเชื่อ สัจจะพวกเราจะเรียกได้ยินบ่อยๆว่าสัจจะแปลว่าความจริงนะ แต่สัจธรรมเนี่ยสัจธรรมที่พระเจ้าพูดเนี่ยสอนเนี่ย เรียกว่าเป็นอันเดียวเป็นหนึ่งเป็นเอกตาคือไม่คลาดเคลื่อน นะ สิ่งที่พระองค์พูดเนี่ยล้วนนะเป็นความจริง สิ่งที่เป็นความจริงถ้าไม่เกิดประโยชน์พระองค์ก็ไม่พูด เพราะนั้นพระธรรมคำสอน ถึงเรียกว่าเกิดประโยชน์มหาศาลต่อสัตว์โลกต่อมนุษย์นะ สัทธาเทวมนุษย์สานังเห็นไหม นะ เป็นครูของเทวดาและสัตว์ทั้งหลายเนาะเห็นไหม พระธรรมคำสอนเนี่ยเนาะ เป็นสัจจะไม่ใช่ความเชื่อ นะสัจธรรมเนาะ พวกเราชาวพุทธเนี่ย ไม่ได้เชื่อไม่ได้เชื่อตัวพระองค์หรอก พวกเราเนี่ยนะ เพียงแต่ศรัทธา แต่เข้าไม่ถึง นะ ไม่ได้เชื่อพระองค์จริงๆหรอกไม่ได้เห็นตามพระองค์จริงๆหรอก เพียงแต่พูดเฉยๆนะ ทำไมถึงพูดอย่างเงี้ย เหมือนพวกเรามาบวชเนี่ย ปฏิบัติใหม่ๆเนี่ย พวกเราไม่ได้เชื่อพระองค์หรอกเชื่อความคิดของตัวเราเองความเห็นของเราเองว่า <laughs> แต่เชื่อเหมือนเชื่อเหมือนศรัทธาแต่เต็มไปด้วยความสงสัยในพระธรรมคำสอน สงสัยในพระพุทธเจ้าเชื่อไหม แน่นอน 1,000,000% เลย เพราะว่าพวกเราปฏิบัติไปสงสัยไป นะ หลวงตาเคยอุปมาเหมือนเราจะมาบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย นะ เราอยู่กรุงเทพเนี่ย เราไม่เคยมา เราก็เดินทางมา จะออกจากกรุงเทพเนี่ยกว่าจะถึงอุบลเนี่ย นะ พวกเราก็เต็มไปด้วยความสงสัยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ใช่ไหม แม้แต่ ถึงช่องเม็กเนี่ย พวกเราก็ยังสงสัยมันจะเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ขนาดเข้ามาถึงบ้านเริงศรีดาเนี่ยเราก็ยังยิ่งสงสัยเข้าไปอีกเห็นไหม ปุ๊บเข้ามาพอเราเข้ามาถึงวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย ความสงสัย ขณะเวลาเดินทางมาเนี่ยสูญสิ้นไป หายไปไม่ได้ละนะ เมื่อถึงปลายทางจุดหมายแล้ว อ้าวแต่ก็ยังสงสัยเพราะว่าเรายังไม่ได้เดินดู นะต้องใช้เวลานิดหน่อย นะ พวกเราถ้ามองภาพระลึกไป ถึงพระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ใหม่ๆพระองค์ก็ใช้เวลา7 สัปดาห์ นะ นั่งทบทวนเรียกว่าพวกเราจะใช้คำว่าเสวิมุตติหรืออะไรก็ตามที่จริงเนี่ยท่านอนุโลมปฏิโลม ซึ่งมันเป็นความ ลึกล้ำลึกซึ้งเกินกว่ามนุษย์ที่จะเข้าถึงได้เข้าใจได้ พระองค์จงคำนึงถึงว่าพระธรรมที่เราตรัสรู้เนี่ย นะ จะไปสอนใครไปบอกใครนะ ที่จะมีนิสัยวัฒนาที่มีปัญญาที่สมควรแก่ธรรมที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ย7 สัปดาห์7 สัปดาห์ก็เกือบ2 เดือนนะ เห็นไหม แต่ไม่ได้สงสัยในธรรม ไม่ได้สงสัยวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ สงสัย ที่มาถึงแล้วยังไม่ได้สงสัยสงสัยถึงบ่อน้ำพระอินทร์สงสัยอยู่ว่าอะไรเป็นอะไร เข้าใจไหม อะไรอยู่จุดไหนพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน จะนำสิ่งที่ อยู่ข้างในเนี่ยไปเล่าให้คนใครฟังได้ อย่างเงี้ยพระองค์ก็เหมือนกันทำอันตรัสรู้นี้ ลึกซึ้งเกินไป จนกว่าจินตนาการของมนุษย์จะเข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมหรือ พุทธบริษัทเนี่ย ถึงไม่เข้าถึงยังสงสัยอยู่ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เห็นไหม จึงได้พลาดทำความผิดมาผิดนะ จึงได้ทำความชั่วอยู่นะ ด้วยกิเลสตัณหาด้วยความลังเลสงสัยอยู่เรียกว่านิวรณ์ นะ ยังตกอยู่ในนิวรณ์ห้าอยู่ เห็นไหมถ้าเป็นภาษาบาลีเนาะ สำหรับหลวงตาจะคิดว่าเรายังตกอยู่ในความสงสัยอยู่ ทีนี้เรามาพูดแบบพระสิ้นคิดดูว่า นะ หลวงตาไม่ใช้คำว่านิวรณ์ห้าหลวงตาใช้คำว่าความคิด นะ เรายังติดอยู่ในวังวนของความคิดเหมือนเดิม นะ จน มีคำคำหนึ่งที่หลวงตาพูดบ่อยๆจนเป็น วลีตัวหนึ่งคือ อุปสรรคยิ่งใหญ่ในชีวิตคือความคิดของเราเองเห็นไหมอุปสรรคเนี่ยคือความคิดนี่แหละทีนี้ที่จะกางกั้น เป็นม่านเป็นม่าน ความคิดนี่เป็นม่านบังปัญญาที่หลวงตาพูดเป็นม่านบังความแจ้งรู้แจ้ง ซึ่งหลวงตาก็เสร็จเช่นเดียวกันสมัยออกปฏิบัติใหม่ๆตอนเป็นโยม นี่ หลวงตาเคยพูดตลอดนะ ว่า คนที่ยังสงสัยในพระสิ้นคิดอยู่เนี่ยสงสัยในบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย เขาไม่เข้าใจเห็นไหม พวกเราจะได้ยินอยู่ว่าเขาไม่ค่อยเห็นด้วย คือเขาไม่รู้จักเราเลย หลวงตาเนี่ย เห็นไหมตลอดเวลาเนี่ย44 พ.ศ. 2542นะ เริ่มหันหลังให้โลกพ.ศ. 2542เริ่มหันหลังให้โลกเดินทางสู่ทางธรรม นะตั้งแต่เป็นโยมแล้วนะ ตั้งแต่เป็นโยมแล้วหลวงตาเนี่ยโกนหัวเป็นพระขาว ออกธุดงค์ไปกับครูบาอาจารย์นะ หลวงตาเนี่ย10 กว่าปี 10 กว่าปี ที่คลุกคลีอยู่กับพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นเนี่ยสายปฏิบัติเนี่ยตั้งแต่เป็นโยม ซึ่งตอนเป็นโยมเนี่ยมีทรัพย์สมบัติมีอะไรเนี่ยหลวงตาบริจาคทานหมด นะ ตั้งแต่เป็นโยมแล้วนะ แต่ก็เต็มไปด้วยความสงสัย เพราะหลวงตาไม่รู้ระบบของความคิดเลยนะ แต่ด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อ แต่ก็สงสัยไปอยู่ที่ไหนก็สงสัย เห็นไหม เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์กว่าจะคำได้ยินคำบ่อยๆว่าสิ้นสงสัยรู้ไหม ซึ่งหลวงตาเนี่ยไม่ได้พูดเกินเลยว่าสิ้นคิดเนี่ย เป็นคำหนึ่งที่มัน ไม่มีคนพูด คำว่าสิ้นคิด ถ้าบอกว่าสิ้นคิดเนี่ยโอ้ยคนนี่โกรธ ไอ้สิ้นคิด ไอ้มันสิ้นคิดอย่างเงี้ย เขาไม่ชอบ จนวันหนึ่งหลวงตากลายเป็น มาบวชเนี่ยปฏิบัติเนี่ย ปี57เนี่ย ปีพ.ศ. 2557นะ ปี58จากปี57เนี่ยไปถึงปี58เนี่ยอยู่บนเขาลูกนึงนะ ความสงสัยในธรรม นะหายสูญสิ้นไปหายไป นะ นี่พูดอย่างเงี้ย โอ้อะไรล่ะคือความสงสัยความคิดไง ความคิด หยุดลงความปรุงแต่งหยุดลง อ่ะ มันหยุดเองของมันนะ นั่งอยู่เอ้าทำไมความคิดมันหาย คิดไปข้างหน้าก็ไม่ได้คิดไปข้างหลังก็ไม่ได้ นั่งอยู่ปัจจุบันเนี่ยพยายามจะค้นหาพยายามจะคิดมันก็ไม่คิด มองดูตัวเอง ทำไมมันไม่คิดมันว่างจากความคิดว่างจากความปรุงแต่ง แต่ พอสิ้นเนี่ยสิ้นความคิดอ่ะ มันไม่คิดมันหยุดคิดเนี่ย หยุดปรุงแต่งเนี่ย เราก็เลยเห็นว่า อัศจรรย์ อัศจรรย์ความคิดเมื่อก่อนมันคิดมาก อ่ะหลวงตาเนี่ยเป็นคนคิดมาก นะ และเป็นคนชอบคิดด้วย เมื่อก่อนหลวงตาคิดว่าความคิดนี่คือปัญญาคือปัญญาเพราะว่าครูบาอาจารย์สอนให้พิจารณา พิจารณาพิจารณาก็คือคิดนี่แหละนั่งคิดพิจารณาวนไปวนมาเรื่องธรรมนี่แหละ นะ ไม่รู้ว่าตัวนั้นคือ กับดัก วังวนแห่งความคิดปรุงแต่งอยู่เหมือนเดิม รู้ไปหมด นะรู้ธรรมอันเป็นสัญญาเนี่ย แต่ไม่เคยระงับกิเลสตัณหาได้เลยไม่เคยตัดกระแส แห่งปฏิจจสมุปบาทได้เลย จนปี58นี่แหละ มันไม่คิด พอหลวงตาฝึกอานาปาประมาณ 4-5 เดือน นะ เมื่อก่อนฝึกแต่พุทโธพุทโธอยู่เกือบ20 ปีนะ10 กว่าปี10 กว่าปีนะ จากปี42มาเนี่ยมาบวชปี57หลวงตาเนี่ยตัดสินใจบวชปี57นะ ซึ่งตอนเป็นพระขาวเนี่ย ไม่ใช่ทำความเพียรแบบ ย่อๆแย่ๆนะ อุกฤษเลย ไปอยู่ถ้ำเงื้อมผาป่าช้าเนี่ยในป่าในเขาเนี่ย แถวเขาเทพสถิตแถวบึงสัมพันธ์นี่ไปมาหมด นะ แถวภูพานน้อยมุกดาหาร นะมุกดาหาร ไปมาหมด เป็นโยมนะเป็นพระขาว เห็นไหม ซึ่งเต็มไปด้วยความคิดเนาะ จนปี58เนี่ยความคิดมันหยุดลง เอ้า จนแต่เราก็ไม่พูดไง ไม่รู้จะพูดอะไรใหม่ๆมันพูดไม่ได้เลยมันไม่รู้จะเอาอะไรมาพูด มันสิ่งที่เราผลที่เราฝึกมาเนี่ย นะ มันหยุดหมด เห็นไหม นั่งเฉยอยู่หลายวันหลายอาทิตย์จนครูบาอาจารย์บอกว่าพระองค์นี้มันสิ้นคิดมันปัญญาอ่อนว่ามัน error หลวงตาก็ ถูกของท่าน ทำอันสิ้นคิดนี้เนาะ ซึ่งเราไม่เคยเป็นมาก่อน เห็นไหม นี่คือผลที่เราฝึกอานาปานสติ มันเป็นอย่างนี้ ระลึกไม่ได้เลยนะ หลวงตานี่เบ็ดเสร็จเลยนะ อ้าว เห็นไหมก็เลยกราบหลังจากนั้นก็กราบลาครูบาอาจารย์อยู่กับครูบาอาจารย์6 7 7 8 เดือนแล้วนะ ก็กราบลาครูบาอาจารย์ เดินทางเข้ามาสู่เขตเมืองอุบล เนี่ยถ้านับได้ก็ปีนี้เป็นปีที่11แล้ว เดินทางเข้ามา ไปอยู่ตามถ้ำตามเงื้อมผา เพื่อจะไปทวนดูไปนั่งทวนดูว่าอาการที่เราเป็นอยู่เนี่ย เห็นไหม สิ่งที่เราเป็นอยู่เนี่ย มันเป็นยังไงตอนนั้นมันหมดเพราะมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราเลย นะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ไม่เคยตั้งแต่โอ้โหนะ จนมาถึงที่ช่องเม็ก เราก็ไปอยู่ที่ห้วยหลวง ก็เลยให้พ่อใหญ่ใบทำแค่ให้ มุงหญ้าเอาผ้าเหลืองเนี่ยเอาผ้าจีวรเก่า เนาะ มาเป็นข้างฝา ทำไมต้องไปอยู่ตรงนั้น คืออยู่คนเดียวอยากอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็ไม่เดียวดายใช้คำนี้ได้เลย เอา อยู่ทบทวนอานาปานสติทบทวนสิ่งที่เราเป็นอยู่ขณะนี้ ถึงได้รู้ขบวนการของความคิดปรุงแต่ง เห็นไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่หลวงตาเป็นเนี่ย ไปกราบถามครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นใหม่ๆเนาะ โอ้ยหลาย หลายอาจารย์ไปให้ท่านแต่ท่านไม่รู้จักท่านไม่เคยหยุดคิดได้ แต่หลวงตาไม่ได้พูดเรื่องนี้นะเมื่อก่อน เพราะหลวงตาก็รู้ว่าท่านไม่รู้ <laughs> แต่โยมแม่ กับพวกญาติพี่น้องเนี่ย เอาใส่รถไปหาอาจารย์เกจิดังองค์นั้นองค์นี้ ผลสุดท้ายเขาเอาหลวงตาเข้าไปสแกนสมองที่โรงพยาบาล เอาไปเช็ค ว่าหลวงตาเป็นอะไร ตอนนั้นหลวงตาก็ไม่ค่อยพูดพูดก็ไม่มีใครฟังหรอกเราก็เลยไม่พูดเลย เราไม่มีใครจะฟังเราหรอก เพราะครูบาอาจารย์สอนให้คิดไง ยิ่งคิดมากยิ่งมีปัญญามากเขาว่า <laughs> แต่ที่นี้ทำมันที่เราเป็นเนี่ย มันสวนทางกับเขา ของเรามันต้องหยุดคิดเท่านั้น เพราะมันหยุดไง เพราะเราเนี่ยเป็นน่ะมันไม่คิดอ่ะ ต่อหน้าต่อตาเนี่ยเห็นไหม เราจะปฏิเสธสิ่งที่เราเป็นได้ไหมล่ะ จริงไหม เนาะ ซึ่งตอนนั้นครูบาอาจารย์ก็ไม่เคยพูดสิ่งพวกนี้เลย เนาะ สิ่งที่เราเป็นเนี่ย จนเรากลับมาทวนอยู่ในป่าห้วยหลวงเนี่ยปีแรก ปีแรก2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี นะ ซึ่งตอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยโอ้ยเนาะ อัศจรรย์ ที่จริงการสิ้นสงสัยเนี่ย นะ ฟังดีๆนะ ฟังเลย ความสงสัยกับความคิดนี่ตัวเดียวกัน ถ้าไม่คิดเนี่ย ก็ไม่สงสัย <laughs> โอ้ เส้นผมบังภูเขา ถ้าหลวงตาไม่เป็นจะไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องนี้เลย เห็นไหม คนก็หลายคนครูบาอาจารย์บอกว่าโอ้ยถ้ามัน ความคิดมันหยุดไม่ได้ท่านว่า ถ้าไม่เข้าใจ ท่านบอกว่าความคิดนี่หยุดไม่ได้ ท่านก็ถูกของท่านเพราะท่านหยุดไม่ได้ไง เรารู้ ใครพูดก็ถูกหมดแหละว่าความคิดนี่มันหยุดไม่ได้เพราะเขาไม่เคยหยุดเลย เข้าใจไหม เห็นไหม ความสงสัยในบุคคลคนนั้นทั่วไปเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยความสงสัย เข้าใจไหมเรารู้ตัวนี้เราก็เลยไม่พูดกับท่านไม่เถียงท่านฟังท่าน แล้วหลวงตาก็เลยบอกว่า วันหนึ่งอาจารย์หลวงตามาถาม ประมาณตีสี่ตีห้าตีสี่กว่าๆเนี่ย ท่านถามว่าท่านศิลป์ มันเป็นยังไงมันสูงหรือมันต่ำ ผมถามเรื่องจิตเราใจเราเราก็เลยบอก มัน11ไฮโลอาจารย์ ไม่รู้จะพูดยังไง มันไม่สูงไม่ต่ำอ่ะมัน11ไฮโลเราพูดอย่างเงี้ยเนาะ มันเฉยๆอยู่ มันไม่ไปอดีตไปอนาคตนั่นแหละคือมันอยู่เฉยๆถ้ามันไปอดีตเนี่ยแสดงว่าไงต่ำ ถ้ามันไปอนาคตไปสูง เราคิดว่าเราเห็นอย่างนั้นนะ เห็นว่าอยู่ปัจจุบันนี่คือ11ไฮโลอยู่กลางๆเนาะ แต่ท่านก็ไม่เข้าใจหรอกท่านมาถามเราเฉยๆวันหลังท่านก็มาถามอีกอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งคนทั่วไปก็จะเต็มไปด้วยความคิดเต็มไปด้วยคำถามเต็มไปด้วยปุจฉาเต็มไปด้วยปัญหาแล้วก็ค้นหาคำตอบอยู่เนืองๆนั่นคือความคิดนั่นคือกับดักของความคิด